สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่น้องสิงห์กะ เข้าครัวอีกแล้วอยู่นอกบ้านพี่น้องสิยำขนมจีน เห็นบ่พี่น้องผักเครื่องเคียงเฮาเนาะ สิยำขนมจีนให้หม่าหมี๊ ไปงาน บ้านโมเพิ่นเนาะ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงห์หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจอากาศเย็นพี่น้อง ใส่เสื้อสองตัว <laughs> หนาว เดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปได้เลยเนาะพี่น้องว่าแม่น้องสิงห์เตรียมหยังไว้เนี่ย เราก็สิลงมือหั่นเลยเด้อค่ะอันดับแรกแม่น หั่นพริกขี้หนูก่อนเนาะเราล้างเรียบร้อยไป เห็นบ่พี่น้อง ส่วนผสมเราก็มีหมูยอมีอกไก่พี่น้องต้มเรียบร้อย เราสิหั่นพริกก่อนเนาะ พริกเราก็ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง พริกเราก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เราก็สิใส่ถาดไว้เนาะ ใส่ถาดไว้ ตามด้วย ถั่วฝักยาวพี่น้อง อันนี้เก็บไว้ก่อน ตามด้วยถั่วฝักยาว เดี๋ยวขอหั่นถั่วฝักยาวก่อนเด้อพี่น้อง ถั่วหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ตามด้วยถั่วพู ส่วนผสมทั้งเบิดเด้อพี่น้องที่แม่น้องสิงใส่ ก็มี เดี๋ยวมีอีกเนาะพี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หลายแหน่เนาะ ปกติเฮาก็กินเทื่อละถาด <laughs> กับน้องบัว มื้อหน้าก็ยำให้เพิ่นสองบ้าน ติดใจพี่น้อง เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นนะ รสชาติมันจี๊ดจ๊าดเนาะ บ่จี๊ดจ๊าดแนวใด อันนี้ถั่วพูเนาะพี่น้อง ขั้นตอนหลายอย่างเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่ดูเฮ็ดแน่นะ ผู้ใดบ่มักกินนะ เว้าง่าย ผู้ใดบ่มักกินเนี่ยบ่ได้กิน มีถั่วพูแล้วก็มีหอมเปนะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นกินสี่ห้าคนพุ้น อันนี้สไตล์แม่น้องสิงห์เด้อพี่น้อง อันนี้หอมเป มีถั่วฝักยาว มีอันพริกขี้หนู แล้วก็ถั่วพู แล้วก็หอมเปนะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิมาหั่นไก่เลยนะพี่น้อง มีอกไก่ แล้วก็มีหมูยอ หั่นไก่ ขออนุญาตหั่นก่อนเด้อ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีหมูยอ มีอกไก่ แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีพริกขี้หนูและมะนาว ถั่วพู หอมเปนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว โอ้ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแล้วเราก็จะไปทำน้ำยำกันเลยเนาะพี่น้อง เตรียมไว้เรียบร้อยเลย เราก็สิมาเตรียมน้ำยำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเราเตรียม โอ้ พี่น้อง ไปเฮ็ดนอกบ้านเนาะ แมงวัน เพิ่นก็ตอม อันนี้น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาแดกนี่สูตรใดก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมัก อันนี้สูตรสไตล์แม่น้องสิงห์เนาะ อันนี้น้ำตาลปี๊บ เฮาเอาไปละลาย เฮาไปละลาย อัน ว่าแล้วเฮาไปต้มสุกอะพี่น้อง เคี่ยวเรียบร้อย ตามด้วยน้ำตาลเฮาละลายเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัว ผู้ใดมักน้อยมักหลายก็ตามใจชอบเลยเนาะพี่น้อง แม่น้องสิงห์สิใส่น้ำต้มไก่พร้อมพี่น้อง เพราะว่าการใส่แต่น้ำปลาแดกแล้วมันก็เค็มเนาะพี่น้อง อันนี้สิใส่สีละลายจักหน่อยเพื่อ คลุกเนาะเพิ่นกินหลายคนเติบเพิ่นว่า ใส่อีกก็ได้พี่น้อง ฟึบ ฟึบ เพราะว่าน้ำต้มไก่นี่เราก็ล้างไก่อย่างเรียบร้อยสะอาดสะอ้างเนาะพี่น้อง แล้วก็ปรุงด้วยรสดีขนอ ตอนนี้ก็นัวเลยพี่น้อง เราก็สิเติมด้วยน้ำตาลปี๊บ โอ้ยเติมด้วยน้ำตาลเนาะพี่น้อง เพิ่น มามีข่อยน่ะบ่มักหวานแต่ว่าหมู่เพิ่นน่ะสิออก หวานอมเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ โอเคสิบ่เฮ็ดเผ็ดเฮาได้พี่น้อง เอาพริกนี่เฮาก็คั่วเองเลยพี่น้องโอ้ยหลายโพด สีสันพี่น้อง โอ้สีสันมาแล้วสีสันมาแล้ว ไหลแมงวันนะตามด้วย น้ำมะนาวพี่น้อง ใส่มือแล้วเนาะเพราะว่า มือนี่ก็ล้างสะอาดแล้วเนาะ ล้างเบิดมือเบิดเว้น เพื่อสิเฮ็ดแล้วนี่ก็เท่าได้เถื่อเลยเนาะ ล้าง เฮาเฮ็ดกินเฮาก็ว่า สะอาดอยู่เนาะพี่น้อง โอเค โอ้ยหล่นซะ ไปเฮาบ่ได้คลุกใส่เนาะเบิ่ง เสียดายเด้อพี่น้อง สิเปรี้ยวอยู่บ่เนาะ โอเคพี่น้องได้ที่แล้ว โอ้ย แม่น้องสิงห์สิเอา ไก่ลงก่อนนะพี่น้อง เอาไก่ลงก่อน ตามด้วยหมูยอ เฮาก็สิคนเข้าไป ข้อยอยากให้เนื้อไก่เฮานี่ กลืนเอาน้ำนัวๆเฮาก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าไก่บ่ได้ใส่หยังเลยมันก็จืด นี่ หน้าตาพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวชิมมาก่อนเนาะ แซ่บเนาะ โอ้ย สั่งเด้ตามด้วย มักพริกพี่น้อง ลูกโดด เวลาสดกัดมันสิหอม ตามด้วยถั่วพู ตามด้วยหอมเปรย์พี่น้อง พี่น้อง ได้กะละมังหนึ่งพอดี เพิ่นว่ากินหลายคนเพิ่นว่าเอาสิหลายๆหน่อยเด้อเพิ่นว่า หลายเติบไว้เนาะแม่ เรียบร้อยขนมจีนเฮานี่พี่น้องแม่น้องสิงเอาไปเวฟเรียบร้อยพี่น้องยังร้อนอยู่ สิบอกให้เย็นก่อนเนาะจะเอาใส่กล่องให้เพิ่น เรียบร้อยพี่น้องอันนี้ผักอันนี้ น้ำยำอันนี้ขนมจีน มีถั่วลิสงด้วย ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆสบายดี กึบ